สาวค่ะสวยมาก
ค่ะ
ยังไงคะ moment คุกเข่าวันนั้น
ดีค่ะ ดีใจค่ะตื่นเต้นอ่ะ ก็เป็น moment ที่แบบว่าเซอร์ไพรส์จริงๆ ถ้าเกิดใครได้เห็นจากคลิปวิดีโอก็คือเซอร์ไพรส์จริงแล้วพราวก็แบบไม่รู้ตัวมาก่อนนะคะจากเห็นจากสภาพได้
ค่ะ อืม ค่ะแต่จริงๆคือ present ไหมคะหมายถึงว่าว่าแบบเขาจะวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าพูดลึกๆก็นึกว่ามันอาจจะมีสิทธิ์แต่ก็คิดว่า
อ่าฮะ
อาจจะบนเวที แต่ว่าก็รู้ว่าเขาไม่ชอบคนเยอะ แล้วเราก็ไม่ชอบคนเยอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยอาจจะไม่มีแล้วพอแบบพอบนบนเวทีทุกอย่างจบก็อ๋อไม่มีละเลยแบบคิดว่าไม่มีแล้วจริงๆแต่สุดท้ายก็คือไปเซอร์ไพรส์หลังเวทีค่ะ
อ่าฮะ อืมพี่ติ๊กกี่ปีแล้วนะคะพี่พาว
สิบปีค่ะ
อืมมันก็แบบ
สิบปี
แต่ในในระหว่างทางอ่ะหมายถึงว่าก่อนจะเป็นแบบคอนเสิร์ตนั้นอะไรเงี้ยเรามีคุยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ก็ ความจริงก็คุยกันมาตลอด
ค่ะ
ก็ก็คุยแล้วก็ก็ วางแผนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วแหละใช่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเมื่อไหร่ที่มันจะแบบเป็นวันที่มาขอเราจริงๆเลยค่ะใช่
เออ หมายถึงว่าคุยกันตอนตอนปีที่ปีที่
ปีแบบเออเมื่อปลายปีก็คุยกันว่าเออเราอาจจะแบบก็อาจจะต้องคิดวางแผนเรื่องนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นแบบกิจจลักษณะ
อ๋อ อ่า เออเออ
อะไรใดๆอ่ะ
แต่ก็เรียกว่า moment นั้นก็คือเซอร์ไพรส์จริงเลยไม่ถึงแบบแต่แต่ว่าหมายถึงว่าแต่ในหัวเราแบบว่าแอบคิดไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดที่แบบเขาจะขอเราอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ moment ไหนอะไรยังไงอ่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าก็ดีใจเพราะว่าก็รู้สึกว่าอันนี้มันคือสิ่งที่พี่แทนเขาตั้งใจจริงๆแล้วก็เป็นพี่แทนมากๆ
ค่ะ
แบบเออเซอร์ไพรส์อะไรที่มันเรียบง่ายแต่ว่าก็รายล้อมด้วยคนที่แบบเป็นคนของเราเป็นคนที่เรารัก เป็นเพื่อนๆเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ดีใจแล้วเขาก็มีการแบบว่าให้ผู้จัดการพาแบบไปตามเพื่อนไปตามอะไรที่
อืม อ่า
ที่ไม่ได้มาคอนเสิร์ตวันนั้นด้วยแบบต้องมาเซอร์ไพรส์พอให้ได้อะไรเงี้ยก็มาแบบเฟยฟางมาอะไรเงี้ยค่ะ
วินาทีนั้นที่เห็นแบบเพื่อนที่เรารักญาติที่เรารักมารู้สึกแบบน้ำตามันไหลออกมาเลยไหมอะ
ดีใจไม่คือตอนแรกอะหนูไม่รู้เลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไปดูด้วยอะค่ะน้องสาวก็ไปแต่คือพี่แทนอะ แม้กระทั่งน้องสาวก็ยังไม่ยอมบอกความลับนี้เลยแบบชีโกหลุกมากอะไรเงี้ยกลัวน้องสาวโป๊ะ <laughs> ใช่แต่ก็เลยแบบบอกพี่ตุ้ยผู้จัดการนะคะว่าเออให้ให้เก็บเป็นความลับแต่แบบตอนนี้เดี๋ยวให้พาอยู่ตรงนี้นะ
อ่าอ่า
ถ้าพาไปไหนอะไรเงี้ยแต่ตอน moment ถ้าทุกคนเห็นในคลิปอะคือพาก็นั่งเพราะแค่เมื่อยคอนเสิร์ตจบแล้วเมื่อยอ๋อพี่คัทก็เลยจะพูดอะไรก็ถ่ายซะหน่อยเนาะชาวเน็ตเนาะก็ต้องถ่ายโดนนิดนึงแต่แบบอ้าวเป็นพี่แทนมาขออะไรเงี้ย
อ่า
เออ
เซอร์ไพรส์ดีใจค่ะตลกดี
เออ
ที่โกรธคือแบบสภาพมันไม่สวยแล้วไงคะ แบบเราสวยตั้งแต่เช้าอะตั้งแต่หัววันอะมาตอนเย็นคือแบบยมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคมันก็ธรรมชาติ
เออ
ไม่แต่ยังไงคืออ่าเรียกว่าออร่าที่สาวพุ่งเลยนะต่อให้ยังไงก็ตาม
จริงเหรอคะ
คนมันมีความสุขใช่ไหม
ค่ะดีใจค่ะดีใจค่ะเป็นเรื่องดีๆค่ะ
อ่า อืมอ่ะ
จริงๆหมายถึงว่าพี่แทนเองก็คือแบบเขาเป็นคนแบบ moment มี moment ซึ้งอะไรแบบอะไรอย่างนี้ให้เราเห็นบ่อยๆไหมปกติแล้วไม่มี
ไม่มีค่ะไม่ค่อยมีแรกๆมีค่ะหลังๆก็แล้วแต่อารมณ์ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ดีใจค่ะดีใจที่ที่มาทำอะไรแบบนี้ให้เราค่ะ
อ่า
อ่าอัปเดตงานแต่งตอนนี้ว่าเป็นถึงไหนแล้วคะ
ก็ตอนนี้เหรอคะก็เรื่อยๆนะคะก็คิดคิดว่าเออ ได้ประมาณนึงแล้วค่ะแบบจองนู่นนี่แล้วก็คือเหลือแค่แบบเหลือเหลือแค่เรื่องธีมเรื่องอะไรใดๆแหละว่าเราอยากจะได้งานแบบไหนเลยค่ะแต่
อ่าฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โอ้กี่เปอร์เซ็นต์อะ ประมาณแบบห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
หมายถึงว่าอันนี้สามารถเหมือนบอกวันหรืออะไรอย่างนี้ได้ได้หรือยังหรือว่า
ใช่ วันน่ะยังยังไม่ชัวร์ค่ะขอแบบว่าขอแบบมันมีหลาย
อ๋อ
คุณหมอใดๆก็เลยอ่ะเดี๋ยวต้องเลือกวันที่มันดีที่สุด
อ๋อ อ่า
อ๋อเหมือนเราก็มีไปดูลงดูรอบมาด้วยใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่เพราะวันเนี่ยก็เปลี่ยนหลายรอบแต่คิดว่าคิดว่าอาจจะอาจจะ
อ๋อ
อาจจะประมาณวันนี้แหละแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวดูสถานการณ์อะไรอีกทีนึง ใช่
ของเราจะเน้นเป็นแบบไหนคะพี่พาวแบบว่าเรียบเรียบหรือว่าออกแนวแบบสบายสบาย
เออ ความจริงเขาก็อยากให้มันเรียบๆนะ
อ่า
แต่ว่าเพื่อนน่ะเพื่อนเยอะน่าจะเรียกไม่ได้
อยากให้มันเรียบๆ เพื่อนเยอะไหมก็ไม่เยอะมากค่ะ
อ่า
แล้วก็อาจจะอยากให้มันเรียบง่ายแต่ก็ลองดูอีกทีนึงอยากจะเน้นแบบสนุกสนุก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
หลายคนก็แบบว่าไป เจ้าสาวเนาะเขาก็จะแบบว่า request เรื่องชุดแล้วแล้วเราอะมี request ไหมด้วยใส่แอแฟชั่นด้วยเราอะ
เต็มที่ค่ะเรื่อง
ฮะ
หนูเต็มที่มากค่ะก็หลาย
เออ กะไว้ว่ากี่ชุดคะ
เออ
ถ้า ถ้าตอนนี้นะคะ ถ้าตอนนี้รวมพรีเวดดิ้งต่างๆตอนนี้ นับได้ประมาณสิบชุด
โอ้โห
เยอะมากแต่แต่มานับแรกๆแล้วมันประมาณนั้นค่ะ
เยอะ
อ๋อ
อ่า
แต่ว่า
อาจจะมากกว่าอะไรอย่างนี้หรอ
ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าแบบพอเราลองไปหลายๆชุดมันก็แบบเฮ้ยชอบ
เออเออ
มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบก็จะมีชุดที่ตัดเองด้วยอะไรเงี้ยเราอยากตัดชุดงานแต่งให้ตัวเองด้วยก็เลยแบบมันก็เลยมีหลายอย่างที่อยากได้ ใช่
เจ้าบ่าวล่ะเขาติดชุดกับเราไหม
เขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ
อ่
อ๋อ
ใช่
ารู้เหมือนกัน
เขาเห็นเราเต็มที่เพราะเราก็บอกรายงานบอกว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็แบบโอเคเขาก็สู้
เออ
เขาก็ไม่ยอมค่ะ
เออแบบนี้พรีเวดดิ้งยังไง
ก็ก็มีบ้างค่ะเรามีไปความจริงมีไปถ่ายกันแล้วด้วยที่โคเปนเฮเกนแต่ว่าก็แบบเอ้ยอยากอยากปล่อยรูปมากแต่เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจังหวะสักแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะมีถ่ายอีกสักหน่อยกับกับพี่เอ่อช่างภาพที่ไทยค่ะก็เลยอยากเอารออีกแป๊บนึงละกันเลยนะคะ
อ่า ใกล้ยังคะพี่สาว
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า อ่าหลาย
อยาก
หลายคู่เขาก็แบบว่าเวลาคุยเรื่องงานแต่งเขาก็จะแบบมีแบบถล่มทลายคู่เราแบบนี้บ้างไหมคะ
ยังไม่มีนะคะยังไม่มีทะเลาะเพราะว่าพี่แทนก็แบบ
อ่า
ตามจะ
เอาเลยพาเลือกเลย
เออ
แล้วแต่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ไม่รู้ว่าอันนี้คือแบบเอออยากทำอะไรก็เอาเลยอะไรเงี้ย
อยากรู้ว่าเหมือนว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้อัปเดตเรื่องแบบความรักที่เราแบบบ่อยเพราะว่าอาจจะแบบไม่ได้ค่อย เจอกันเนี้ยอยากรู้ว่าแบบสิบปีแบบทำไมอะไรที่ทำให้เราแบบเออผู้ชายคนนี้แหละ
ค่ะ เออเพราะว่าเพราะความสม่ำเสมอของเราทั้งคู่มั้งคะเหมือนเราสม่ำเสมอ
อืม
ก็มีอะไรก็พูดกันแชร์กันไม่ชอบก็พูดไม่โอเคก็พูดชอบก็พูดเพราะว่ามันก็เลยอาจจะเป็นแบบสิ่งที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้นาน ใช่แล้วเราก็เออมีความอดทนกันทั้งคู่มันมันก็ปกติที่แบบว่ารักกันก็ต้องมีแบบมี up and down อะไรปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็จับมือกันแน่นพอ
อืม
ค่ะ ใช่
ได้เลยก็เดี๋ยวไว้อัปเดตกันแบบว่าอีกในแบบครั้งต่อไปที่ได้เจอกันนะคะ
ยินดีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเชื่อถือไหมคะ ได้
เฮ้ย